โอเคครับกับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกเป็นไฟล์นะครับ VIP นะครับผมก็ผมไปซื้อมานะครับจาก ขอไม่บอกลิงก์เว็บดีกว่านะครับ ก็ใครที่อยากได้นะครับ มันเป็นตัวแอปนะครับ สามารถเปิดปิดเสาอากาศตัวนี้ได้นะครับ สามารถลงแรงได้ไม่ติดดำนะครับ ผมก็ข้อดีของมันก็คือล็อกหัว แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ล็อกจริงเห็นผลชัดแล้วก็ ดูดหัวแก้แหลกไม่ติดดำไม่ติดอะไรครับ ลงแรงใหญ่ได้นะครับ ก็รหัสผมเล่นตอนนั้นผมอยู่แรงแกนนะครับ อันนี้รหัสใหม่นะครับ ก็แต้ม สี่พัน กว่าเล่นไม่โดนแบนนะครับ ผมก็ใครที่อยากได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็ทักแชทส่วนตัวไปนะครับ จะไม่ทิ้งลิงก์ให้นะครับ ผมก็ขอสักร้อยไลค์นะครับ เกมนี้แล้วก็ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็ทักถ้าผมไม่ตอบแชทใครนะครับ ก็ได้ทุกคนครับ ก็ให้ไปปกปกเฟซผมอ่ะ มันจะเป็นรูปช่องผมอยู่ ให้พิมพ์ว่า ตอบแชทหน่อยครับ หรือว่าบวกหนึ่งก็ได้ ถ้าผมแล้วก็กดหัวใจนะครับ ถ้าอะไรก็กดหัวใจเสร็จแล้วก็ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวใครที่อยากขายรหัสนะครับ ผมรับซื้อรหัสนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็กดทักแชทมาเลยครับ ก็ไปดูคลิปกันเลยครับผม
First blood. Double kill. Double kill. Double kill. Triple kill. First blood. Double kill.
Triple kill.